ปั๊บ โปเตโต้ร่วมสร้างแรงบันดาลใจบนเส้นทางสายดนตรีในงาน The Power Band เวทีประกวดวงดนตรีสากลสมัยนิยมผสมเครื่องเป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีค่ะที่ให้คนดนตรีค่ะได้มาแสดงศักยภาพของตัวเอง ล่าสุด King Power Thai Power ค่ะจับมือวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะแถลงข่าวเปิดตัว The Power Band ค่ะเวทีประกวดวงดนตรีสากลสมัยนิยมผสมเครื่องเป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเฟ้นหาวงดนตรีไฟแรงมีคุณภาพค่ะมาประชันความสามารถชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะ โดยการประกวดในครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากผู้คร่ำหวอดในวงการดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมาร่วมตัดสินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิเชียร ฤกษ์ไพศาลค่ะ ผู้ก่อตั้งค่ายเพลงจีนี่เรคคอร์ดสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประกวดค่ะ เพียงส่งคลิปไฟล์วิดีโอค่ะ และเตรียมเพลงสำหรับการประกวดจำนวน สอง เพลง เพลงช้าและเพลงเร็วค่ะ ส่งเข้ามาให้กรรมการคัดเลือกค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมนี้ นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานยังได้นักร้องแถวหน้าอย่างปั๊บ โปเตโต้ที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์บนเส้นทางสายดนตรี และมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับผู้ที่มีความฝันบนเส้นทางสายดนตรีอีกด้วยค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเยาวชนด้วยและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เยาวชนก็ทุกวัยที่มีโอกาสที่จะได้ประกวดดนตรีนะครับส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหาเวทีประกวดยากและเป็นเป็นเวทีที่ มีคุณภาพด้วยเป็นเวทีที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับเทียบเท่ากับระดับโลกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับพี่น้องนักดนตรีเหมือนกันก็เป็นโอกาสหนึ่งครับที่ ที่ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักดนตรีต้องกลับไปฝึกซ้อมแล้วเพราะว่า โลกเราทุกวันนี้ผมว่า คนเก่งเต็มไปหมดเลยทีนี้โอกาสมาถึงแล้วก็ รีบๆเร่งๆรีบทำดีกว่าครับใครใครมีแรงมีศักยภาพอะไร ให้รีบๆอัดคลิปตัวเองแล้วก็รีบเก็บเอาไว้ เตรียมตัวส่งได้เลยครับ ประสบการณ์เหรอครับใช่สำคัญนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วทุกๆก้าวหรือก้าวแรกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ามันจะต้องแบบราบรื่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำให้ดีเล็กๆของผมคือ ซ้อมจนเบื่อ ซ้อมดนตรีด้วยกันจนเบื่อจนรู้สึก เหมือน ไม่ต้องใช้ความคิดในการเล่นแล้วอะเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของสมองเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเสียงด้วย คือซ้อมจนเรารู้สึกว่า เราเราเบื่อแล้วอะอยากหยิบ ดนตรีอยากหยิบเครื่องดนตรีอะไรขึ้นมาเล่นก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขึ้นไปแสดงหรือขึ้นไปโชว์หรือลงประกวดเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งสามารถใส่ความรู้สึกเข้าไปเพิ่มได้อีกซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญของการเล่นดนตรีเลยครับ